อ่า
ถ่ายบ่อยๆพี่ออน
น้ำอันนี้ชื่อน้ำอะไรนะพี่
น้ำมะนาวน้ำอะไรอ่ะ
เลมอนเลมอนมะนาวเหรอ
อืมน้ำมะนาวที่เรียกมาน้ำมะนาว
อ่า
แหนแป๊บซี่ก็ยังเอาลง อ้ายบีหมดสิ
อาหารมาแล้วจ้า
ตัดออกเสียงบีอะไรนะแล้วก็ตัดเอาอีก
ยำวุ้นเส้นอุ้ยดูดิ
เอาให้มันเต็มพิกัดค่ะ
ออเดิร์ฟ
น่าทานมากเลย เอาไปพากเสียงไม่ได้เหรอ
วันนี้ค่ะมีพี่นะคะ แล้วก็มากินข้าวกับพี่คนไทย ร้านไทยอะค่ะ ในเกาหลีนะคะ วันนี้อยู่แถวคังนัมจ้า
ถ่ายเสร็จก่อนแล้วค่อยมี อาหารยังมาไม่ครบนะทุกคน
นี่นะคะโหพี่ก็พริกพกพริกมาเองเลยอะดูดิ โอ้โห มีการมาปรุงเองเพิ่มด้วยอะ อะไร Thailand style เนาะต้องมีพริกติดกระเป๋า
แน่นอนพริกมะนาวเขา
มาแล้ว
มาแล้ว
ข้าว ว้าว ปลาตัวเบลเลอร์เลยอะ แกงส้มจ้ะนี่คือแกงส้มนะคะ กินที่เกาหลี พี่อันเอียงให้หนูหน่อย มันไม่ไม่สวย
โอเค
โอ้โห ดูปลาดิ ตัวแบบว่า ตัวใหญ่กว่ามืออีกอะ
ที่มันคนไม่ทำมัดทะแมงอยู่ว่านั่นนั่นนั่นว่าแล้วมันไม่มีกระบวยให้เหรอพี่อันปกติมันจะ
เอาเอา
ไม่มีนั่นไงกระบวยอยู่ที่น้อง
แกงส้ม
ขอกระบวยหน่อยค่ะ อืมก็ว่าอยู่ อืมแอนตักเอา
น้ำแกงส้มนะ
อืมส่งให้พี่อีก
น้ำแกงส้มเขาจะแยกมาทุกคน
อืม
ทำไมมันน้ำมันเหมือนจำป่งเลยอะพี่ เราเคยเคยสั่งเมนูนี้มากินกันปะ
เคยค่ะ มันก็แกงส้มแหละ แต่ว่ารสชาติอาจจะไม่จัดนิดนึง
แกงส้มเหรอ รสไม่ดูดูแกะน้ำแกงแล้วมันเหมือนไอเนี่ยอาหารเกาหลีจำป่งอะปะ
เพราะว่า ไม่ใช่ลองชิมดูลองชิมดูน้ำแกงน้ำน้ำแกงส้มค่ะ
หรอ
แต่ว่ารสชาติเขาจะไม่จัดจ้านเหมือนคนไทย เพราะว่าเขาขายคนเกาหลีด้วยไง
หรอ อ๋อ
มันเป็นร้านอาหารที่แบบ
ปลาค่ะนี่ เราจะกินกันหมดไหมเนี่ย อันเนี้ยดูปลาดิ
โอ้ยเดี๋ยวก็หมดค่ะ
อ๋อเขาหมดใช่ไหมพี่ เราจะไปกินกันต่ออีกนะ
สู้ตาย
มาถึงแล้วจ้า อันนี้นะมันเป็นร้านอาหารนะคะ feel แบบว่าเราเข้ามากินอาหารในถ้ำ มากันห้าคนนะคะ อ่า ตอนนี้กำลังถ่ายรูป โอเค เรามาดูข้างในกันค่ะทุกคน เป็นไงคะ feel แบบ เหมือนอยู่ในถ้ำปะ ดูดิ มีต้นไม้ด้วยอะถ้ำแบบเหมือนในถ้ำจริงๆเลยเนาะ เหมือนอยู่ในถ้ำจริงๆไหมพี่อัน
น่ารักบรรยากาศดีมากเลย
บรรยากาศดีไหม
ดีมาก
เหมือนมานั่งกินข้าวอยู่
โรแมนติกน่ามากับแฟน
เหมือนอยู่กาญจนบุรียังไงไม่รู้อะ
สวย
เดี๋ยวจะมาสั่งอาหารนะ พี่อันตรงนี้ เราดูให้เขาดูซิว่ามันมีเมนูอะไรบ้างพี่อัน
มันมีเมนูเป็นจอยนี่เลยนะคะ มันไม่ได้มีเป็นเมนูเป็นเล่มนะ
ใช่ เรามีสั่งอาหาร เราก็สั่งอย่างนี้ได้เลยนะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นเมนูแนะนำนะ แบบเบสนะ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาเมนูอะไรดีพี่อัน เราเลื่อนดูดิ
กินอะไรเบาๆนะเมื่อกี้เรากินหนักกันมาแล้ว
ใช่ เมื่อกี้เราก็ไปกินร้านไทยมาเนาะแต่เห็นเขาบอกว่ามันมีค็อกเทลด้วยนะที่เนี่ย
ไก่ทอดเฟรนช์ฟรายหรืออะไรผลไม้มั้ย
เราจะกินอะไรดีอุ้ยอุ้ยอุ้ยดูสิอะไรเนี่ย
ใช่ไหม เออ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 ดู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 
เราจะสั่งอะไรดีอะเบาๆสักแก้วไหมอะอันนี้เป็นมะม่วงนะ อันนี้เป็น
อะไรอร่อยวะออน เหล้าอะไรอร่อย
ใช่ไหม
ต้องถามผู้เชี่ยวชาญนั่งข้างหลังอ่ะ
ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวสั่งเดี๋ยวสั่งอาหารก่อนนะ
เชี่ยวชาญมาก
แล้วเดี๋ยวพออาหารมาแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูทีนึงเนาะโอเคปะ ถ่ายพี่อันด้วย
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ตอนนี้นะคะ เรามากันห้าคนนะเราก็เลยต้องแยกสองโต๊ะนะ ต้องแยกสองโต๊ะ มาแล้วจ้า มาแล้วค่ะ เราสั่งแบบออเดิร์ฟมาก่อนนะคะ เป็นเฟรนช์ฟรายแล้วก็อันนี้เป็นเหมือนคล้ายๆกับแบบข้าวโพดอะชีสข้าวโพดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อาจารย์เขาถ่ายรูปกันอยู่นะ ดูดูดู ค่ะพี่ๆเพื่อนๆเขาถ่ายรูปกันอยู่นะ พี่อาร์ตมากินเร็วๆ กินเร็วๆอร่อยมาก
ถ่ายคู่กันถ่ายคู่กัน ถ่ายคู่
ดูสิเขามัวแต่ไปกินเขามัวแต่ไปถ่ายรูปเนี่ยดูดูดูอัดวิดีโอนะ อันนี้เป็นข้าวโพดนะทุกคน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดูดิดูดิดูความยืดดิ
หน้าไปกล้องหน่อย เงาแสง
ทุกคนดูดิดูความเยอะของข้าวโพดดิ เดี๋ยวกลับมาอีกทีอาหารหมดนี่ไม่รู้นะ ไม่มีใครกินเลยค่ะทุกคน มีฉันกินคนเดียวค่ะ มีดิฉันกินคนเดียวค่ะ ทุกคนไม่มีใครเขากินกันเลยค่ะ
ทั้งร้านนะคะ มีแค่พวกเราเท่านั้นค่ะ
ออกมาข้างนอกแล้วทุกคนเราจะกลับละ วันนี้มาเที่ยวแถวคังนัม วันนี้นะคะ มาเที่ยวแถวคังนัมนะ มีค่ะพี่อันค่ะเจ๊ใหญ่ย่านคังนัมเลย เออ ใครมาเที่ยวแถวนี้นี่ทักหาพี่อันได้เลย
ไม่มีเพื่อนเที่ยวบอก
สาวๆสวยๆหนุ่มๆหล่อๆทั้งนั้นเลย ใช่โหเนี่ยต้องกลับก่อนนะเนี่ย อุ้ยนี่ร้านอะไรอ่ะทำไมคนมันเยอะจังเลยอ่ะ นี่ผับหรอทุกคน ดูดิ ผับอ่ะทุกคนเขาบอกว่ามีโอ้โหดูดิยืนแบบต่อคิวกันเต็มเลยอ่ะอุ้ย
งานดีมาก <laughs> งานดี
อุ้ย ทำยังไงเนี่ยทำมาที่นี่ลืมผัวเลยเนี่ย
ดูไป
โอเคทุกคน เดี๋ยวนะ
เออไม่งานหยอกตรงนั้นตรงโดมน่ะเห็นโดมปะ
ตรงโดม
เห็นโดมไหม
เดี๋ยวนะพี่ วันนี้มาหาอะไรกินนะแถวคังนัม แต่ว่าต้องขอตัวกลับก่อนนะเพราะว่าคิดถึงลูก คนเยอะคึกคักมากเลย
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวไปอาบน้ำให้บอมจุนก่อนจ้า อย่าลืมติดตามมอมม่าด้วยนะจ๊ะ ติดตามบอมจุนด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ จุนมองกล้องก่อนเร็ว บ๊ายบายครับ